พ่อคะสวัสดีค่ะ พ่อคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณพ่อตื่นแต่เช้าไปตักบาตรหน้าบ้าน กับครูพันธ์กับครูฤทธิ์น้องเตือนใจกับน้าบุญเกิดทำกับข้าว ให้ใส่บาตรได้บุญนำกันนะคะพี่น้อง ตื่นขึ้นแต่เช้าเลยนะคะเนี่ยตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งค่ะ เห็นคุณพ่อก็มาเอ่อจากตอกแล้วค่ะพี่น้องหกโมงครึ่งได้เนี่ยค่ะพี่น้องทำงานแต่เช้าเลย นี่ค่ะ ไปตักบาตรมาก็มานั่งสานเลย มานั่งจักตอกเลยค่ะพี่น้อง ความมุ่งมั่นตั้งใจ ความวิริยะอุตสาหะทำงานแต่เช้าเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่องามชมชื่น คุณพ่อภูมิพันธ์ตุลากันได้ค่ะเด้อท่านท่านอายุแปดสิบหกปีแล้ว แต่ก็ยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานไม่ยอมหยุดพักค่ะ เป็นต้นแบบของครูพันธ์ตุลากันนะคะ ในเรื่องของความวิริยะอุตสาหะทำงานให้ประสบความสำเร็จ ตามเป้าหมายไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรค นี่คือต้นแบบของการดำรงตนค่ะ การครองตนที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่องามชมชื่นกำลังใจให้กับคงพันธ์และครอบครัวค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม อันนี้ก็คือจี้สานตอกจี้จากตอกยั่งเด้อค่ะพี่น้องจากตอกยั่งในการจักสานตะกร้า ที่คุณภูมิพันธ์ถ่ายให้ดูแล้วเมื่อวาน เอฟ ซี ก็เข้ามากดติดตามเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นบ่ทันได้เคยเห็นตอกยั่งค่ะพี่น้องภูมิพันธ์ลงคลิปไปเมื่อวาน ดูเยอะมากเลยค่ะ นี่เด้อค่ะ เป็นแบบนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวให้เบิ้งอีกเทื่อนึงเมื่อวานถ้าถ้าเพิ่นบ่ได้เบิ้งนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตอกยั่งเด้อค่ะเนี่ยนี่ค่ะ คนเบิ้งหลายหลายค่ะ เมื่อวานนี้สี่ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยครั้งนี่นี่ค่ะ เพราะว่าบางท่านยังไม่เคยเจอว่าเออตอกยั่งเป็นยังไง ตอกยั่งที่ขึ้น ตอนขึ้นก้นตะกร้านะคะไหนเป็นตอนก้นตะกร้าสานก้นตะกร้านี่ค่ะพี่น้องนี่พ่อสานไว้หลายแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พ่อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม